สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำร้านขายอะไหล่ Notebook แล้วก็อุปกรณ์การซ่อม Notebook นะฮะร้านแรกเลยก็คือ Mainboard Service นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท mainboard service ดอท คอม นะอยู่ใกล้ๆกับเซียร์รังสิตนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเลือกซื้อสินค้าได้เลย แต่เท่าที่ผมเห็นไม่เห็นเขาแจ้งราคาไว้นะครับ น่าจะต้องให้เราทักไปที่ ไลน์ ทางเฟซหรือทางเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนร้านที่สองนะฮะก็คือ D H Notebook นะฮะอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับ ก็จะมีทั้งหน้าเพจแล้วก็เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เขาจะดูง่ายมากเลยนะครับ สินค้าทุกตัวเนี่ยมีราคาแจ้งหมดเลยนะครับอ่าเห็นไหมฮะอ่ายกตัวอย่างเช่นอะแดปเตอร์ Notebook นะถ้าเราต้องการของ Acer เราก็คลิกมาที่ Acer นะฮะก็มีทั้งของแท้นะครับของเทียบเคียงอะไรประมาณนี้นะฮะมีหลากหลายราคาหลากหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับคีย์บอร์ด Notebook อ่า Dell ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอ่าก็มีหลากหลายราคาหลากหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับอ่าถ้าต้องการสั่งซื้อหรือว่าซื้อเครื่องมือช่าง เราก็มาหมวดที่เพิ่มเติมแล้วก็เครื่องมือช่างมีหลากหลายนะครับเครื่องมือนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเครื่องเป่าลมร้อนนะฮะราคา พันหกร้อยห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะคือมีราคาแจ้งทุกตัวเลยนะครับสินค้าตัวไหนหมดเขาก็บอกว่าสินค้าหมดนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกซื้อแรมนะเพื่อมาอัปเกรด Notebook หรือว่ามาใส่ Notebook นะเลือกซื้อ เอส เอส ดี เลือกซื้อ เอ็ม ดอท ทู ผมแนะนำมาที่ Advice นะครับอ่าถ้าเรามาเลือกซื้อแรมเราก็มาโหมดในส่วนของคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็มาที่แรม for notebook นะฮะคุณก็ไปเลือกซื้อได้เลยว่าต้องการแรม ดี อาร์ สาม แรม ดี อาร์ สี่ ความจุเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการอัปเกรดนะครับจากฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดามาเป็น เอส เอส ดี มาเป็น เอ็ม ดอท ทู นะคุณก็มาที่ Solid State Drive ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปได้เลยนะครับคือโหมดนี้นะก็จะมี เอส เอส ดี แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู อยู่ร่วมกันนะครับ เอ็ม ดอท ทู จะอยู่ล่างๆนะครับสำหรับ Notebook ใครที่มีสล็อตหรือว่าพอร์ตในการรองรับกับพวก เอ็ม ดอท ทู อะไรพวกนี้นะฮะก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ส่วนถ้าต้องการสั่งนะครับเมนบอร์ดนะครับให้แนะนำมาที่เว็บไซต์ของ AliExpress นะครับตามนี้เลยนะแล้วก็พิมพ์บอร์ดยี่ห้อรุ่นไปได้เลยนะแล้วก็ค้นหาเอานะครับซึ่งราคาไม่แพงนะราคาพันกว่าบาทอย่างเช่นตัวนี้พันเก้า พันสามนี่เงินบาทไทยนะฮะส่งฟรีด้วยนะครับเว็บไซต์พวกนี้นะเชื่อถือได้นะฮะได้รับสินค้าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางหรือว่าตัดหักจากบัตรเครดิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับคลิปนี้นะก็ขอจบแล้วก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ